ครับผมนายประจวบนาคเทียนกำนันตำบลคลองกระจังอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ ซึ่งหมู่บ้านนี้มีฐานการเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงหลายด้านนะครับพร้อมที่จะพา ไปชมแล้วครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ฐานเรียนรู้ในการลดต้นทุนการผลิตของคุณชาญชัยมีสา
คือทำไมถึง เอาแก๊สมาประดิษฐ์เป็นเครื่องสูบน้ำครับเนื่องจากเราใช้น้ำมันนะครับมีต้นทุนที่สูงครับเดิมทีผมทำไร่อ้อย 22 ไร่ครับผมหมดค่าน้ำมันไป 1,800 บาท แต่ผมพอมาประดิษฐ์เครื่องแก๊สนะครับผมหมดไปแค่ 2,000 บาทน้ำเท่าเดิมนะครับไร่เท่าเดิมนะครับประหยัดได้ถึง 80% นะครับมาดูการ ทำงานของเครื่องนะครับเครื่องนี้จะทำงานติดสตาร์ทตอนแรกจะใช้เบนซินครับพอเครื่องติดแล้วก็จะปิดน้ำมันแล้วก็จะเปิดแก๊สเข้ามาครับ แล้วตอนแรกที่น้ำมันยังไม่หมดเนี่ยเครื่องจะดังสะดุดอยู่แต่พอน้ำมันหมดแล้วเครื่องจะดังเรียบเหมือนกับเราใช้น้ำมันธรรมดา ดับเครื่องด้วยโทรศัพท์ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็สามารถดับเครื่องได้ด้วยโทรศัพท์มือถือ ครับ โทรศัพท์เครื่องนี้ไปวางไว้ แล้วก็โทรเข้าเบอร์นี้เครื่องก็จะลงมาแล้วก็จะตัดวางอัดแก๊สเครื่องก็จะดับ
การผลิตโรงงานเขาจะตัดมาให้เรา เบ็ดเสร็จหมดเลย เพียงแต่เรามาประกอบ เขาจะตัดเป็นชิ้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 นมาให้เรา แล้วเรามาประกอบให้ได้ขนาดของเขา แต่ต้องทำให้ได้สเปคของเขา
อืม
อันนี้จะเป็นรายได้เหมือนหลักก็ได้เสริมก็ได้
ครับ
เพราะว่าเช้ามาเขาก็จะทำกิจกรรมบ้านเรียบร้อยอะไรเงี้ย แล้วถึงจะมานั่งทำตัวนี้กัน
อืม อืม
แล้วคราวนี้กลุ่มเนี่ย ถ้าเราทำตรงนี้กันแล้ว แล้วเขาก็เอากลับไปทำที่บ้านได้อีก เพราะว่าจาก ช่างเขาจะมีตามบ้านอีกค่ะ สมาชิกก็จะมีช่างตามบ้านมีจักรตามบ้านอีก
อืม
แล้วก็ที่ใครทำไม่เสร็จตรงนี้ก็เอากลับไปทำต่อที่บ้าน
อืม
ช่างเข้ามาตอนนี้ของหมู่บ้านเราเองก็ตอนนี้มาสมัครกับบริษัทเนี่ย 5-6 คนแล้วค่ะ แต่เราไม่มีจากตรงนี้ก็คือได้แค่ผัดกันขึ้นผัดกันเย็บลงตรงนี้เองเพราะจากเราจากหลวงเรามีแค่3ตัว
อ๋อ ครับไม่
กองทุนแม่ก็มาดูความเป็นอยู่ว่ามีงานไหมมาดูแล
อืม
ทางกองทุนแม่ก็มาดูแลว่าเป็นอยู่กันยังไงอะไรยังไง พอไปกันได้ไหมกลุ่มนี้
อืม
เขา ก็จะดูช่วยอยู่อะค่ะ
ติดตาม มาติดตามดู
ค่ะมาติดตามดูอยู่ค่ะ
อืม
ว่าเป็นยังไงกลุ่มจะไปกันได้ไหมอะไรไหมรายได้พออยู่กันไหม
อืม
ถ้าไม่พออยู่กองทุนแม่ก็ให้บอกว่าให้ช่วยอะไรได้บ้าง
อืม
แล้วก็มาช่วยได้บ้างก็ คือช่วยตามที่เราต้องการทั้งหมดก็ไม่ได้ละค่ะ
อืมก็เป็นบางส่วนเนาะ
ก็คือบางส่วนที่กองทุนแม่ช่วยได้
ครับสำหรับศูนย์เรียนรู้ฐานเรียนรู้นะครับตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ สำนักงานคุมประพฤตินะครับ กับกองทุนแม่ของแผ่นดินนะฮะเราทำในเรื่องของบ้านกึ่งวิถีนะครับ ให้เด็กเรียนรู้เด็กเยาวชนนะครับกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสพในหมู่บ้าน แล้วผู้ที่ ผ่านการบำบัดฟื้นฟูนะครับ ผู้ที่ ผ่าน ผู้ที่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมานะเราก็ให้การ ดูแลและให้การเรียนรู้ในเรื่องของฐานการเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ในชุมชนได้นะครับ โดย สำหรับผู้ที่ทำเรื่องพักโทษนะครับ ผู้ที่ไม่มีต้นเขาเรียกหัวนอนปลายเท้าที่ไร้ไม้ต่อ ไม่มีที่อยู่อาศัยบ้านกึ่งวิถีเราก็ให้บริการนะครับให้เขามาอยู่เพื่อให้เขาฟื้นฟูสภาพหลังจากที่เขาฟื้นฟูสภาพเรียนรู้อาชีพเศรษฐกิจพอเพียงหรือต้องการเรียนรู้เรื่องการเย็บผ้าโหลเราก็ส่งคนไปเย็บที่นู่นนะฮะเสร็จแล้วก็กลับมาพักที่นี่นะครับกลับมาพักที่นี่นะครับเรากองทุนแม่ของเราจะเป็นผู้ดูแลนะครับในเรื่องของศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงหรือศูนย์เรียนรู้บ้านกึ่งวิถีของเรานะครับ พยายามจะขายความคิดให้กรรมการว่าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เพราะต้องลงทุนนะฮะซื้อบาท นะครับ 3-4 พันบาทเพราะแจกทั้งหมู่บ้าน
อืม
นะครับเราก็ ลงทุนไปรอบแรกนะครับก็คือทีแรกกรรมการเราก็ยังมองว่าเอ๊ะไม่รู้เขาจะได้เงินเขากลัวว่าชาวบ้านจะ มองไม่เห็นความสำคัญนะครับ
คือจะทิ้งบาตรไว้เฉยๆอ่า
ครับทิ้งบาทไว้เฉยๆ รอบแรกก็มีบ้างนะครับก็เก็บได้รอบแรกประมาณ
อืม
20,000 กว่าบาท
โอ้
นะครับเราก็กำหนดกัน4 เดือนเก็บครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับว่าชาวบ้านเนี่ยนะครับเรารู้แล้วพฤติกรรมของคนไทยเราเนี่ยชอบทำบุญฝันไม่ดีนะครับฝันไม่ดีฝันร้ายนะครับคิดไม่ดีสะเดาะเคราะห์ต่อตจารเสริมดวงก็หยอดไปในบาตร
อืม อ่า อ่า
นะครับอย่างที่ท่านเห็นนะฮะบาตรนี้เราเรียกว่าบาตรเสริมบารมีกองทุนแม่ของแผ่นดิน นะครับเราก็เก็บกัน4 เดือนครั้ง4 เดือนครั้ง
ครับ
นะครับก็ได้เงินตัวนี้ ขึ้นมารอบละ 20,000 อะไรได้มาเราก็ใช้ไปครับใช้กิจกรรมไม่ว่าจะส่งเสริมอาชีพเยี่ยมบ้านกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสพเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะเรามีเงินกองทุนแม่ส่วนหนึ่งเนี่ยเราลองเริ่มคิดในเรื่องของกล้อง CCTV นะครับเพื่อดูแลเรานอนเขาไม่นอน
อ่าใช่
นะครับก็ดูแล
อย่างที่ผมบอกอะตี 3มันอาจจะเข้าก็ได้
ครับ ก็เลย ติดกล้องทีวีนะครับกล้อง
อ่า
CCTV เนี่ยรอบแรกก็ใช้เงินไปประมาณ 60,000 กว่าบาทเพราะ CCTV ไม่แพงหรอกครับแต่มันแพงระบบค่าแรงกับสาย
สาย อ่า
เพราะเราเป็นสายต้องเดินสายทั้งหมู่บ้านนะครับ
ครับ
ฉะนั้น ก็เดินไปเสร็จนะฮะเราก็ ติดก็เดี๋ยวนี้ก็ใช้อยู่เป็นประจำ ครับ ในสำหรับศูนย์นี้นะครับเป็นศูนย์การฐานการเรียนรู้อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่านะครับ ซึ่งทางคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับได้ประสานไปยังสำนักงานกรมรักษา สัตว์ป่านะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับขออนุญาตนะครับในการเพาะพันธุ์สัตว์ป่าเพื่อเป็นฐานการเรียนรู้ นะครับของกองทุนแม่ของแผ่นดินในเขตหมู่บ้านคลองอาจางของเราและ ต่างพื้นที่นะครับที่จะเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของ การเรียนรู้อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่านะครับหรือขยายพันธุ์สัตว์ป่าในเรื่องของการเป็นในการ เสริมรายได้ของเด็กและเยาวชนในเขตพื้นที่ตำบลคลองอาจังแล้วก็อำเภอใกล้เคียง
เดิมทีนะครับผมก็เป็นเยาวชนที่อยู่ในพื้นที่ของ หมู่หนึ่งนะครับบ้านคลองกระจังของเรานี่แหละนะครับก็เริ่มจากก็คือหนึ่งนะครับอาชีพที่บ้านเนี่ยนะครับประกอบอาชีพ เกษตรกรรมอยู่แล้วนะครับก็มีการเลี้ยงสัตว์ อยู่แล้วนะครับผมก็ได้ซึมซับตรงนี้มานะครับก็เริ่มแรกๆเนี่ยนะครับทาง ผู้นำชุมชนนะครับหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเนี่ยก็จะเห็นผมอยู่แล้วบุคลิกก็คือเป็นเด็กที่เลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างเงี้ยแล้วประมาณลักษณะแบบนี้มาตั้งแต่เป็นเด็กอยู่แล้วนะครับก็พอจากนั้นนะครับเมื่อประมาณปี 2545 นะครับปีนั้นก็คือกรมอุทยานเนี่ยเขาเปิดให้ครอบครองสัตว์ป่าแต่เนื่องจากว่าณตอนนั้นผมอายุประมาณ 14-15 ก็ยังไม่สามารถครอบครองได้แต่ผมก็มีความชอบเลี้ยงพวกนี้อยู่เป็นทุนอยู่แล้วนะครับ
อืมครับ
ก็ยังเลี้ยงอยู่แต่ว่ายังไม่มีเอกสารได้มาที่ถูกต้องนะครับ
อืม
ต่อมาก็มันจะมีการบังคับใช้กฎหมายนะครับพอมีการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยนะครับสัตว์ป่าบางอย่างเมื่อก่อนนี้มีหลายชนิดมากกว่านี้ก็จำเป็นต้องเลิกทำไปครับต้องเลิกทำไปแล้วก็ไปหาสัตว์ป่าที่มีเอกสารอย่างถูกต้องเข้ามานะครับก็โดยซื้อจากฟาร์มที่ถูกต้องบ้างนะครับก็พวกฟาร์มที่ถูกต้องเนี่ยเขาจะมีใบกำกับการจำหน่ายนะครับเป็นจุดเริ่มต้นเลยก็เป็นหลังขาวนะครับก็เลี้ยงเป็นคู่แรกที่ถูกต้อง
อืม
ของไทยมาเลยนะครับ
อืม ครับ
เสร็จแล้วก็ขายลูกเขาเราก็เอาเงินเนี้ยค่อยๆขยับขยับขยับก็เริ่มมีอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับมีทั้งพญาลอมีนกยุงไทยครับใช่ครับแล้วก็ พอเรามีหลายๆอย่างแล้วก็ดำเนินเราต้องทำโครงการในการเพาะพันธุ์
ครับ
แต่ว่าพอทำเพาะพันธุ์เสร็จเนี่ยก็ ไปคุยกับท่านกำนันนะครับท่านกำนันก็แนะนำว่าเดี๋ยวจะใช้กองทุนเนี่ยนะครับ ก็คือติดต่อกับหน่วยงานว่าทำเป็นลักษณะศูนย์การเรียนรู้ ในการเชื่อมต่อระหว่างหน่วยงานกับหน่วยงานคิดว่ามันน่าจะมีความ
อืม
สามารถคุยกับหน่วยงานแล้วมันมีเขาเรียกว่ามีน้ำหนักมากขึ้นอะไรลักษณะนี้ครับทางท่านกำนันก็แนะนำมาแล้วก็ผมก็เลยเข้าร่วมโครงการกองทุนแม่เนี่ยเพื่อหนึ่งก็คือว่าเพื่อที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับชุมชนนะครับให้น้องๆหรือผู้ที่สนใจเนี่ยเข้ามาศึกษาธรรมชาติของสัตว์ป่านะครับสัตว์แบบนี้
อืมครับ
ลักษณะแบบนี้เป็นแบบนี้หรือการขยายพันธุ์อาหารอะไรต่างๆพวกนี้นะครับหนึ่งก็คือเป็นการเรียนรู้แล้วว่าสัตว์ป่าอยู่ในป่าสามารถพัฒนามาเป็นเศรษฐกิจได้นะครับก็ เพื่อต่อยอดไปยังการศึกษาหรือจะเป็นทางธุรกิจทางเศรษฐกิจก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ คล้ายๆกับว่า พวกนี้นะครับมันทำให้เราเนี่ยห่างไกลยาเสพติดก็คือเราเลี้ยงสัตว์มันเป็นงานอดิเรกถูกไหมครับ พอเรามาสนใจตรงเนี้ยพอเราสนใจพวกนี้มากปุ๊บเราก็กลายว่าเราก็หาความรู้กับมัน <coughs> แล้วก็ใช้ประโยชน์ตรงนี้ให้สูงสุดแล้วก็เกิดเป็น ลักษณะ ที่เห็นเนี่ยนะครับก็คือว่า สามารถเป็นอาชีพแล้วก็นำเงินมาเลี้ยงจุนเจือได้นะครับ
ครับสุดท้ายก็คือกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ ก็ทำให้ชุมชนนะครับอยู่กันอย่าง มีความสุขอยู่อย่างพี่อย่างน้องนะครับโดยใช้หลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับโดยให้ชุมชนดูแลกันเองนะครับโดยขบวนการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนนะครับร่วมคิดร่วมทำนะครับร่วมรับประโยชน์นะครับตามที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านได้ทรงพระราชทานแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมานะครับ หลากหลายอาชีพในหมู่บ้านนี้นะครับก็ล้วนแล้วแต่ กองทุนแม่ของแผ่นดินของเราเป็นจุดยึดโยงนะครับยึดโยงเข้ามาหลอมรวมจิตใจคนในหมู่บ้านคลองอาจังหมู่ที่หนึ่งของเราให้เกิดมีสุขภาพใจและกายที่ดีนะครับแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาของตนเองนะครับได้อย่างยั่งยืนครับ